ามหลายคนถามอย่างนี้แหละอยากจะทำบุญกับพระ จะดูอย่างไร อ่านี่
ครับ
คือหลักการดูนี้ ท่านทั้งหลายต้องศึกษาพระวินัยของพระภิกษุก่อน
ครับผม
ว่า พระวินัยของภิกษุมีอะไรบ้าง
ครับ
เนี่ย จริงอยู่เราจำไม่หมดหรอก
ครับผม
แล้วก็ ดูซิว่า พระภิกษุต่างๆนั้นท่านอยู่ในระเบียบวินัยไหม
ครับผม
ดูว่าท่านองค์ไหนที่อยู่ในระเบียบวินัย มากอันนั้นแหละดีที่สุด นั่นนั่นแหละดีที่สุด อันนี้วิธีแรก ดูในการ ศึกษาพระวินัยมาก่อน
ครับผม
แต่เราจำไม่หมดไม่เป็นไร
ครับผม
อันนี้วิธีแรกนะ วิธีที่สอง ดูอย่างไร ดูสี่เรื่องพอ
ครับ
ไม่ต้องดูใดดูสี่เรื่อง หนึ่ง ดู ดูกริยาอาการภายนอก
ครับผม
สอง ฟังคำพูด สาม ดูอารมณ์
ครับ
สี่ ดู ท่านเป็นอะไรบ้าง
ครับผม
ดูแค่สี่นี้สี่ข้อนี้พอ หนึ่งดูทางกายคืออะไร ดูที่ว่า พระภิกษุนั้น การยืนการเดินการนั่งของท่าน น่าไหว้ไหม
ครับ
นี่คือดูการ กิริยาการภายนอก อย่างที่สอง ฟังคำพูด ว่าพระภิกษุนี้ พูดจาน่าฟังไหม
ครับ
นี่อย่างที่สอง
ครับผม
อย่างที่สามดูอารมณ์
ครับผม
ว่าท่านฉุนเฉียวไหม
ครับผม
แสดงอาการกระฟัดกระเฟียดไหม
ครับ
นี่คือการดูอารมณ์
ครับ
อย่างที่สี่
ครับ
พูดยากนะ อย่างที่สี่พูดยาก
ครับผม
ขออภัยด้วยนะ คือกระผมจะพูดนี้ ไม่คิดว่าจะ กระทบใครนะ คือ ดูว่าท่านติดอะไรบ้าง
ครับ
อย่างนั้นดีกว่า
อ่าครับ
ดูที่ว่าเสพติดอะไรบ้าง
อันนี้ อันนี้เข้าใจครับว่าเป็นอะไรคือได้รู้อันนี้รู้
เออนั่น
<laughs> ครับ
ดังนั้น เออดังนั้นฉันพูดนี้ก็ขออภัยด้วยนะ
ครับอันนี้รู้อันนี้ผมรู้ครับว่าอะไร
แต่ก็พูดไปตามหลักธรรมะ เออนั่นนะเออแค่นี้สี่สี่ข้อนี้คือหลักตัดสินง่ายๆหนึ่งดู กริยาการ
ครับ
สอง ดู ฟังคำพูด
ครับ
สามดูอารมณ์
ครับ
สี่ดู ท่านถูกอะไรมัดไว้
ครับ
เออนี่
เอาแค่นี้พอ
อ่าเดี๋ยวต่อชนิดนะ
ครับ
ต่อชนิด คือกิริยาการนี้คือดูว่าท่านยืนเดินนั่งนอน
ครับ
อยู่ในเสขียวัตรไหม
ครับ
เห็นแล้วมันกระโดกกระเดกไหม
ครับ
เป็นพระภิกษุนี่จะต้องมีกิริยาการที่แตกต่างจากชาวบ้าน
ครับผม
คือจะต้องเรียบร้อย
ครับ
เพราะพระภิกษุนั้นคือผู้ที่
ครับ
ต้องบวชต้องเรียน
ใช่ครับ
ต้องศึกษา
ครับผม
ต้องศึกษา
ครับ
นั่นแหละดังนั้นพระภิกษุนี้จะอย่างไรก็ตามเป็นคนหนุ่มคนแก่ก็ตาม จะต้องเรียบร้อย ต้องเรียบร้อย ถ้าไม่เรียบร้อยมันก็ถึงเหมือนชาวบ้าน อ่านี่กิริยาการนะสองคำพูด ในพระวินัยกล่าวไว้เลยนะว่าพระภิกษุจะต้องพูดคำพูดที่ ไพเราะ ไม่หยาบคาย ในพระสูตรกล่าวไว้เลยว่าคำพูดไพเราะเป็นอย่างไร คำพูดที่ไพเราะคือคำพูดที่ฟังแล้วระรื่นหู ฟังแล้วชวนให้รัก เป็นคำพูดของผู้มีการศึกษา ไม่ใช่คำพูดของผู้ไม่มีการศึกษา เป็นคำพูดของ ของชาวเมืองเขาพูดกัน ไม่ใช่คำพูดของคนบ้านนอก นี่ พระพุทธเจ้ากล่าวไว้เลยการพูดจาต้องอย่างนี้ ใน กุศลกรรมบทสิบเขากล่าวถึงถึงนะว่า วาจาสี่อย่างนะ คือไม่พูดหยาบ ไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ ดังนั้นการเป็นพระภิกษุนี้ จะต้องอยู่ในธรรมะด้วย เออนี่คือเรื่องคำพูด สามเรื่องอารมณ์ นี่ต้องต้องชัดเลยแหละ เพราะอะไรเพราะภิกษุนี้จะต้องมาเจริญสมาธินะ การฝึกสมาธิการปฏิบัติสมาธิสมาธินี่คือการข่มอารมณ์นั่นเอง ดังนั้นผู้ที่ข่มอารมณ์ได้ดีนี้แสดงว่าภิกษุนั้น ได้ฝึกปฏิบัติ ในสมาธิมาดี และก็อยู่ในพระวินัยด้วย นี่ดังนั้นพระภิกษุจะต้อง มีอารมณ์อันสงบ อ่านี่อย่าง อย่างที่สามคืออารมณ์ อย่างที่สี่ เราถูกท่านถูกอะไรมัดไว้ไหม ท่านถูกอะไรมัดไหมมีสำคัญไหม ส่วนมากไม่รอด ส่วนมากถูกมัดไว้ทั้งนั้นเลย มี มีเรียกว่าคนสรรเสริญว่าองค์นั้นองค์นี้หลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่ ที่ว่าเก่งวิเศษยอดเยี่ยมเป็นพระอรหันต์ แค่ทั้งนั้นเลยถูกอะไรมัดไว้ ที่ล่วงไปแล้วก็ดีที่ยังอยู่ก็ดี ถูกอะไรอย่างเนินวัดมัดไว้ เออดูแค่นี้ อ่านี่เรื่องการดูพระภิกษุอ่า